สวัสดีครับเฮียป๋อง
อ้าวสวัสดี
คุณนายนกครับมาเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนกกัน
เฮ้ย นี่ไงนก
<laughs> นี่นก <laughs> นกตัวนี้ไม่ใช่นกตัวนี้ไม่ใช่
ดูทุกวัน
ไปดูรังนกดูรังนก
เฮียป๋องดูทุกวัน
เดี๋ยวพาไปดูรังนก
ไปดูรังนก
นกก็ดูแล้ว
นกแล้วดูแล้ว <laughs> แหม
ช่องจิตในสารพี
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เอานั่นฮะไปแล้วนั่นนะ
เออ
ไม่ต้องถามเลยว่าอยู่ตรงไหนนะ เอาไปเดินไปดูเดินไปดูที่ว่า เนี่ยเดี๋ยวไปดู ลูกเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้
ดูดีดูมีงูหลามรัดอยู่หรือเปล่า
โน่นโน่น แม่เพิ่งบินออก เดี๋ยวจะ ส่องขึ้นไป ค่อยส่องขึ้นไป
ไหนอะอาจารย์
นี่โอ้โหขนดูขน ขนเยอะละ นี่ฮะนี่ อันแน่เอ้ยตื่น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 มาเยี่ยม
โอ้ยถ้าเขามาตัดไอ้นี่แย่เลยนะเนี่ย
นี่
โอ้ภูมิใจภูมิใจดีใจดีใจ
อันแน
แน่เล่นกล้อง
่ อันเนี้ยคือ
รู้จักด้วย
พวกนี้เขาจะคือเขาคิดว่าเป็นศัตรูเขาเตรียมต่อสู้ละ
อ่า
เขาจะใช้ปีกของเขาเลยตบนะเวลาเราสมมติว่าเราเข้าไปใกล้ๆ
เอาเหรอ
นะ แต่เราไม่ต้องไปสัมผัสเขานะ
เออ
เดี๋ยว เขาจะใช้ปีกเขาตบ เนี่ย
กี่ตัวนั้นมันยังมีไข่อยู่เนี่ย
ไข่ตัวนั้นน่าจะเสียแล้วนะ
เหรอ
นี่ฮะดูโหดูขนเขาวันนี้ขนเยอะมากนะดูขนที่ปีกออกแล้ว
ไอ้นั่นเขาเรียกไข่ห้างใช่ไหม
ไข่ห้างหัง
เออไข่ห้างหัง เอาไปต้มเป็นไข่ข้าวได้
<laughs> นั่นแหละทำไข่ข้าว
อ๋อนี่นะที่เขาเรียกไข่ข้าวไข่ข้าวอ่ะ
นี่แหละ
โอ้ยอาจารย์
เอาเฮียป๋องเอาไปทำไข่ข้าวไหมพอกินไหมเนี่ย
ฮะ โอ้โห
<laughs> ฮะดู
ไอ้ไข่นกเรียกไข่นกกันนะ
ไข่นกนะแต่แม่นกอยู่ตรงนี้ <laughs> แม่นกเขาบินไปแล้วนะ นี่แหละครับ
โอ
เหลือแต่นก
้
นะโอ้โห
เรา
ตัวเดียวเหรอ
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
เอออีกตัวไม่ฟัก
ไม่ฟักแล้วก็มีตัวเดียวกินอาหารอิ่มอยู่คนเดียวตัวเดียว
ไอ้นี่โอ้โหตัวมันใหญ่นะเนี่ยใหญ่ๆกว่าแม่อีกอะ
นะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใช่นกเขาใหญ่นะ
โอ้นกเขาเรียกนกเขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นั่นนะ
นั่นพงกหัวขึ้นมาแล้ว
ไหนส่องขอหน้าหน่อยขอหน้าหน่อย
นะ
นี่ขึ้นมาแล้ว
ไอ้เจ้
โอ
นะ
้
เขาจะขู่เขาจะขู่เขาจะขู่
สะอึกหรือเปล่า อ๋อครู
อันเนี้ย
อ๋อ
นะ
ขนสีทอง
โอ
นี่แหละ
้
เนี่ยน่ารักน่ารัก
เห็นมันตั้งแต่แบบเบาะเนาะ
นี่แหละเดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็คง
บินได้แล้ว
ไป ใช่เขาใช้เวลาประมาณสัก2 สัปดาห์จะบินได้นะ14 วัน
เอ้ในกี่สัปดาห์แล้วท่านถ่ายกี่สัปดาห์แล้ว
ก็อันนี้วันที่6นะวันที่6
อ๋อเกือบอาทิตย์แล้ว
วันที่ 6เกือบอาทิตย์ละ
ในหนึ่งเดย์ผ่าน
นี่แหละฮะพาเฮียป๋องมาดูมาเยี่ยมรังนกนะ
เออมีไข่ข้าวด้วย
นี่ฮะ เป็นไงครับเฮียป๋องได้พามาเยี่ยมมาชม
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวนะ โอ้ อ๋อ
โอ้มองเห็นตัวมันด้วย
เห็นไหม
ตัวจริงมันสวยมาก
ใช่ใช่
แล้วก็ขนมันก็ออก ทองทองตัวมันสีดำนะ
อ่า
หนังมันดำ แต่ไม่รู้โตขึ้นเนี่ย เคยแต่ทำกินแต่ไม่เคยไปเลี้ยงมัน
โอ้โหนี่คุณกินนกเขาด้วยเหรอ
เอ้าไปกินนกเราทำไมแล้ว
<laughs> อ๋อแม่
กินนกเขาไปเด้
ไม่ธรรมดา
เออ
แต่ว่าส่วน
เนี่ยแต่ที่สำคัญเนี่ยที่ได้ความรู้ก็คือที่เขาเรียกไข่ข้าวเนี่ย
อ๋อ
นี่แหละคือไข่ข้าว
เอาตกลงไม่ใช่ไข่นกเขาเหรอ
โอ้
<laughs>
เอาลาก่อนบ๊ายบาย
โอ้ ครับสวัสดีครับ